จากอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากร การขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการอุปโภคบริโภคของประชาชน ส่งผลให้เกิดการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะ และในขณะเดียวกัน ปริมาณขยะมูลฝอยที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง ยังคงอยู่ในอัตราที่ต่ำ ส่งผลให้มีขยะตกค้างสะสมเป็นจำนวนมากในพื้นที่ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาวะอนามัย และสภาพความเป็นอยู่ในชุมชน หากประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง บูรณาการในการบริหารจัดการขยะร่วมกัน จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน เรามาดูต้นแบบการบริหารจัดการขยะระดับอำเภอบางพลีกันค่ะ ว่ามีการขับเคลื่อนและมีรูปแบบในการดำเนินการอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมนายกจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอบางพลีนะครับ สำหรับปัญหาเรื่องการจัดการขยะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตและยากที่จะควบคุม จึงต้องมีการดำเนินการจัดการขยะในรูปแบบของธนาคารขยะ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนให้มีการจัดการขยะที่ถูกต้อง ทำให้สามารถลดปริมาณของขยะมูลฝอย ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในอำเภอบางพลีอีกทางหนึ่งด้วย การขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะ คือเริ่มที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐ และหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาส่งเสริมให้ความรู้ความสำคัญของการคัดแยกขยะ และประโยชน์ที่ได้รับ ซึ่งต้องมีการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่เป็นการทำงานร่วมกัน ตั้งแต่ในระดับครัวเรือนสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะที่ต้นทาง ภายใต้หลักการ สาม อาร์ คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ มีการรณรงค์สร้างความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ มีส่วนร่วมในการลดปริมาณ และคัดแยกขยะ ที่สามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้ ในพื้นที่อำเภอบางพลี มีเทศบาลตำบลบางพลี ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นแบบ ที่มีการดำเนินการบริหารจัดการขยะอย่างเต็มรูปแบบ มีการดำเนินการในส่วนของธนาคารขยะ ที่ได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชน และสถานศึกษาในพื้นที่
ครับสวัสดีครับผมนายพัฒนพงษ์จงรักดีครับนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ทางเทศบาลตำบลบางพลีนะครับได้ ให้ความสำคัญนะครับกับการจัดการขยะที่ต้นทางนะครับ โดยทางเทศบาลเราได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้นะครับทั้งใน โรงเรียนนะครับแล้วก็ในส่วนของชุมชนประชาชนนะครับในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องการคัดแยกขยะ ที่ถูกต้องนะครับซึ่ง เมื่อได้ความรู้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้สามารถคัดแยกขยะนะครับที่ สามารถนำไปใช้ประโยชน์นำไปขายต่อนะครับได้อย่างถูกต้องสามารถที่จะคำนวณนะครับ มูลค่าของขยะนะครับพลาสติกที่ถูกคัดแยกออกมาเนี่ยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยนะครับที่ได้จากการอบรมจากโครงการเนี่ยไปเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์นะครับบอกต่อให้กับพี่น้องในชุมชนในครัวเรือนของท่านได้อีกนะครับ แล้วก็เทศบาลบางพลีเองเนี่ยนะครับก็ยังได้เป็นตัวกลางนะครับในการประสานนะครับกับผู้ประกอบการนะครับในการให้มีการรับซื้อนะครับขยะนะครับจาก ครัวเรือนนะครับจากที่ถูกคัดแยกแล้วนะครับโดย เรามีการลดบริการนะครับไป ซื้อขยะนะครับ ถึงครัวเรือนทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ยังสร้างความสะดวกนะครับให้กับ ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนะครับโดยมีแอปพลิเคชันเนี่ยซึ่งสามารถที่จะให้ผู้ที่นำขยะนะครับมาขายเนี่ยนะครับ สามารถที่ยังไม่ยังไม่แลกเป็นเงินสดไปนะครับจะสะสมแต้มนะครับเพื่อที่จะรับ เป็นมูลค่ามากขึ้นหรือรับเป็นสิ่งของรางวัลที่มีมูลค่ามากขึ้นได้นะครับส่วนพี่น้องประชาชนที่โทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยอาจจะยังใช้แอปพลิเคชันไม่ได้เนี่ยก็สามารถรับเป็นเงินสดได้จากการที่เราดำเนินการโครงการการจัดการขยะต้นทางแล้วก็รับซื้อขยะนะครับการอบรมให้มีความรู้ในเรื่องการคัดแยกขยะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็สามารถเห็น ความก้าวหน้าของโครงการได้อย่างเป็นรูปธรรมก็คือพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำขยะนะครับที่คัดแยกออกมาเนี่ยมาเพิ่มรายได้ นะครับให้กับครัวเรือนได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เทศบาลบางพลีเองเนี่ยก็จะมีในพื้นที่เนี่ยก็จะมีขยะที่ ลดลงนะครับซึ่ง การลดลงของขยะเนี่ยซึ่ง ก็จะมีผลต่อการบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการจัดการขยะไม่ว่าจะเรื่องของบุคลากรหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปเพิ่มตามปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นนะครับการจัดเก็บไปทำลาย ขยะที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะลดลงนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นในเรื่องของมลพิษทางอากาศหรือว่าเรื่องของก๊าซเรือนกระจกต่างๆที่เรากำลังรณรงค์อยู่นะครับก็ คิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็จะจะได้ดำเนินการเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็มีแผนดำเนินการในระยะยาวต่อไปให้พี่น้องประชาชนได้มีความร่วมมือและเห็นประโยชน์ที่มากขึ้นครับ
การดำเนินโครงการธนาคารขยะจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน ภาครัฐ และภาคเอกชน ที่ต้องดำเนินงานร่วมกัน นอกจากจะช่วยลดงบประมาณของภาครัฐแล้ว ยังสร้างรายได้ของประชาชนจากมูลค่าเพิ่มของขยะ และเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีในชุมชนอย่างยั่งยืน